คำเตือนคลิปนี้เป็นการอ่านสดจากเว็บโดยการแปลอังกฤษเป็นไทยผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม FODO RIE Morningstar เราทำเกี่ยวกับ เรื่อง วี เอส ตัวละครเรื่องพลังเหนือธรรมชาติมาเยอะ เรามาทำเกี่ยวกับซอมบี้บ้างนะครับ วันนี้อยู่กับรวม Boss ทุกตัวในเกม Dead Trigger ทู นะครับผมนะ คือผมก็อยากทำมานานแล้วนะครับ footage ทั้งหมดได้มาจากคลิปฝรั่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมทิ้งเครดิตให้ว่าผมเอาคลิปมาจากไหน เพราะว่าถ้าผมเล่นเองผมต้องอัดหาฉากกว่าจะเจอ Boss พวกนี้ ความมันจะออกมาแต่ละที่ผมก็จำไม่ได้นะครับว่ามันออกมาตรงไหนบ้าง งั้นผมขออนุญาตใช้ footage ของฝรั่งก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้เป็นการอ่านสดจากเว็บ Fandom Dead Trigger สอง ไม่ใช่ วี เอส Battle Wiki นะเว้ย ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เริ่มเลยครับ Boss ตัวที่หนึ่ง คามิคาเซ่ คามิคาเซ่มีลักษณะตัวอ้วน พุงทุย และมีถังระเบิดติดที่ท้อง ลักษณะที่ปรากฏก็คือคามิคาเซ่ไม่มีขน และการติดเชื้อได้ทำลายร่างกายของพวกเขาไปหมดแล้ว พวกมันเป็นโรคอ้วนอย่างผิดปกติ ในขณะที่ศีรษะยังคงขนาดปกติไว้ มวลกล้ามเนื้อของพวกเขานั้นน่าจะลดลงอย่างมาก พวกเขามีถังระเบิดติดอยู่บนร่างกายของพวกเขา ไม่ทราบว่าพวกเขามีสติปัญญาในการทำเช่นนั้นได้อย่างไร บางทีก่อนที่พวกมันจะติดเชื้อ พวกมันอาจพยายามฆ่าตัวตาย แต่หันหลังกลับก่อนที่จะฆ่าตัวตาย ประมาณว่าคิดจะฆ่าตัวตายแต่ไม่กล้าทำอะไรประมาณนั้นนะครับ คาดว่าคามิกาเซ่น่าจะมีพื้นฐานมาจากนักบินของคามิกาเซ่ในการสู้รบที่อิโวจิมะ อ๋อ เนื่องจากนักบินของคามิกาเซ่จะบินเครื่องบินเข้าไปในเครื่องบิน จะบิน จะบินเข้าไปในเครื่องบินที่ฆ่าตัวตาย และอีกหลายคน นี่คือเหตุผลที่พวกเขาระเบิดตัวเองเมื่ออยู่ใกล้ผู้เล่นนะครับคามิกาเซ่ความสามารถเคลื่อนไหวช้ามาก แต่สามารถคลานใต้ประตูอุโมงค์รอยร้าวใต้กำแพงและข้ามสิ่งกีดขวางได้ แต่เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ไคลี่หรือและผู้เล่น พวกเขาจะทุบถังระเบิดสร้างความเสียหายอย่างมากต่อซอมบี้ที่อยู่ใกล้เคียง และต่อผู้เล่นด้วยนะครับผม อ่ะ นี่คือประวัติทั้งหมดของคามิคาเซ่และความสามารถอะไรทั้งหมดนะครับ ส่วนจุดอ่อนก็คือในเว็บเขียนว่าให้ยิงที่หัว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ จุดอ่อนของคามิคาเซ่คืออยู่ที่ถังนะครับ ให้ยิงที่ถังมันจะตายเร็วขึ้นแหมขนาดเว็บยังมีการเขียนผิดอีกนะครับ ไม่ใช่เขียนผิดยังมีการให้ข้อมูลผิด ก็เป็นไรนะ ไม่มีใครถูกไปเสมอไป งั้น Boss ตัวต่อไป ไซแคนเฟิร์สหรือนักวิทย์ ตัวละครซอมบี้ที่ใส่ชุดป้องกันสารเคมีอะไรสักอย่าง ใส่ชุดสีส้ม หน้ากากแตกแล้ว คือ Boss ซอมบี้อีกตัวหนึ่งที่โคตรน่ากลัวเมื่อผู้เล่นเจอ ส่วน ลักษณะที่ปรากฏ พวกเขาสวมชุดป้องกันอันตรายบริเวณหน้ากากด้านนอก ของเสื้อนอกถูกทำลายซึ่งน่าจะมาจากการติดเชื้อ น่าแปลกที่ส่วนที่เรืองแสงของตาไม่เข้ากับดวงตาเดิมของ host ความสามารถของเขา นักวิทย์หรือซอมบี้ Cycle First เนี่ยเคลื่อนที่อย่างช้าๆแต่ปล่อยรังสีออกมาอย่างต่อเนื่องซึ่งความสร้างความเสียหายสูงในระยะใกล้ ยิ่งไคลี่หรือตัวผู้เล่นนะครับและทีมของไคลี่อยู่ใกล้พวกเขามากเท่าไหร่ พวกเขายิ่งจะสูญเสียสุขภาพเร็วเท่านั้นเอาง่ายๆคือเรายิ่งอยู่ใกล้ไอตัวบ้านี่เรายิ่งเจ็บนะครับมันจะปล่อยคลื่น อะไรสักอย่างใส่เรา การเข้าใกล้ซอมบี้ Cycle First จนขั้นถึงขั้นเกือบเสียชีวิตหรือเสียชีวิต จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้ถูกจนมุม มิฉะนั้นพวกเขาจะสูญเสีย เลือดส่วนใหญ่ไปหรือประมาณสูญเสีย เอ่อแบบยิ่งอยู่ใกล้มันเรายิ่งเจ็บนะครับอืมสำหรับ Cycle First จุดอ่อนก็เช่นเดียวกับซอมบี้ทั่วไปนะครับยิงที่หัวนะครับตัวนี้มีจุดอ่อนคือยิงที่หัวและในเมื่อมันเคลื่อนไหวช้ายัดระเบิดยัดอะไรใส่มันมันก็ตายก่อนที่มันจะเข้าใกล้ตัวเรานะครับแค่นี้ไม่ค่อยยากแต่อย่าให้มันเข้าใกล้หลายสัตว์ ซอมบี้ Boss ตัวที่สาม เรเกอร์หรือเรเจอร์ใครจะอ่านยังไงก็ช่าง ซอมบี้ร่างกายกำยำเป็นพี่เบิ้มหรืออะไรสักอย่างแล้วแต่ใครจะเรียก เป็นนักพุ่งชนแบบ เจอผู้เล่นปุ๊บมันจะร้องก่อนแล้วพุ่งชนแต่ถ้ามันไม่พุ่งชนมันจะต่อยด้วยหมัดของมันที่โคตรรุนแรงต่อยทีเดียวผู้เล่นผู้เล่นถึงกับกระเด็นลงไปนอนกองกับพื้น ลักษณะที่ปรากฏ เรเจอร์หรือเรเกอร์เป็น ทหารที่ติดเชื้อและกลายพันธุ์ด้วยขยะเคมีของเหมืองในแอฟริกา การกลายพันธุ์ทำให้พวกเขามีพละกำลังมาก มีมีด สามเล่มที่หน้าอกสวมกางเกงลายพรางสีเขียว และรองเท้าบูทสีน้ำตาลเทาพวกเขามีแท่งโลหะสามอันในทรวงอกซึ่งดูเหมือนจะปิดบาดแผล อืมเราดูนะครับโอ้โห อะไรจะโหดขนาดนั้นวะเนี่ย ความสามารถของเขาก็คือ สามารถเคลือบคานประตูอะไรก็ได้ตามปกตินะครับ และก็เป็นซอมบี้ที่วิ่งเร็วนะครับ เรเกอร์เป็นตัวที่วิ่งเร็วมากซึ่งถ้าเราพลาดอะไรนิดเดียวเราโดนชนทีเดียวกลิ้งเลยนะครับ ซอมบี้ตัวต่อไป วอร์มิทรอน ซอมบี้ตัวเปื่อยเน่าเละอะไรก็ไม่รู้ซึ่ง ความสามารถคือการพ่นอาเจียน หรือของเหลวหรือพิษหรืออะไรสักอย่างออกมาจากปากของมันใส่ผู้เล่น แต่ตัวนี้ค่อนข้างกากนะครับ อะไรของกูเนี่ย ลักษณะที่ปรากฏของเขาคือเราเห็นเป็นซอมบี้ที่ เนื้อเน่าผุดพุยพุงแบบเละซึ่งไม่รู้ว่าเขาไปโดนอะไรมานะครับติดเชื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ความสามารถอย่างที่เรากล่าวไว้ข้างต้น มีความสามารถอย่างเดียวคือการพ่นน้ำลายหรือพ่นอะไรสักอย่างใส่ผู้เล่นทำให้ผู้เล่นนั้นเสียเลือดไปนะครับเจ็บ ซึ่งจุดอ่อนก็เหมือนกับซอมบี้ทั่วไป ยิงที่หัวจบ แล้วก็วิธีการฆ่ามัน วิธีการสู้มันเราสามารถใช้ได้ทุกอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นระยะประชิดหรืออาวุธระยะไกล ถ้าเราจะใช้อาวุธระยะประชิด เวลาเราเข้าไปตีมัน เราต้องวิ่งอ้อมๆมันแล้วฟัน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  จะเป็นวิธีฆ่ามันที่ง่ายมาก เพราะมันกากนั่นเองนะครับ ซอมบี้ ตัวต่อไป แพนเซอร์ ซอมบี้ร่างใหญ่ที่ใส่ชุดเกราะอะไรสักอย่าง ที่ถ้าแบบ อึดมาก อึดแบบสุดๆ ซอมบี้บ้าเนี่ย และชุดเกราะที่เขาใส่ทำไมเขาถึงอึด มันคือชุดกู้ระเบิดนั่นเองนะครับผม ชุดกู้ระเบิดนะครับ ลักษณะที่ปรากฏแพนเซอร์สวมเกราะหนาพร้อมถุงมือสีดำ หมวกของพวกเขามีรูกระสุนสองรู และพวกมันน่าจะติดเชื้อผ่านแผ่นหลังที่ไม่มีการป้องกัน ด้านหลังของแพนเซอร์ คุณจะเห็นกางเกงของเขาหลุดออกมา และเผยให้เห็นรอยแตกของช่างประปา ชุดนี้คือชุด กู้ระเบิดนะครับ ข้างหน้ามันจะเป็นเกราะที่หนามากนั่นเอง จุดอ่อนของมันคือเราต้องยิงจนกว่ามันจะเจ็บ ถ้ามันแบบยิงจนแบบเกินขีดจำกัดความทนของมัน มันจะหันหลังให้เราเพื่อให้เรายิง มันและเลือดมันก็จะลดได้เร็วขึ้น ถ้าเรายิงข้างหน้ามัน มันจะไม่เป็นไร มันจะเป้ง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 อย่างนั้นแหละ เพราะมันเป็นชุดเกราะกันระเบิดเนาะ แต่ถ้าเรายิงไปเยอะๆ มันก็จะหันหลังให้นะ เพราะว่ามันเจ็บนั่นเอง <laughs> ซอมบี้มันมีเจ็บด้วยวะ ช่างแม่งก็แล้วกันนะครับ นี่ตากะ Dead Trigger สอง เราก็ยิงตูดมาเลยนะครับ ตามภาพที่เห็น อ่ะ ซอมบี้ตัวต่อไปเลย ซอมบี้ Boss ตัวต่อมา The First One หรือ คนแรก ลักษณะที่ปรากฏเขาเป็นซอมบี้ที่ตัวสีแดงนะครับ กล้ามใหญ่คล้ายๆ คือไม่ใช่คล้ายๆดิ เป็นแบบ Ranger ทุกประการเลยนะครับ เป็นแบบ Ranger ทุกประการ คือซอมบี้คนแรกคือบุคคลที่กลายเป็นผู้ป่วยซีโร่ในการระบาดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยไม่ทราบวิธี ไม่ทราบว่าเขาติดเชื้อไวรัสอย่างไร หรือเขาเป็นใครก่อน Dead Trigger ของการความตายของเขา อย่างไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แม้จะบอกว่าบอกเป็นนัยยะว่าเขาเป็นซอมบี้ที่รับ ผิดชอบต่อการติดเชื้อจำนวนมากของโลก จากเหตุการณ์ใน Dead Trigger สอง ดูเหมือนว่าเขาจะพัฒนาเป็นสัตว์ประหลาดสีแดง วิ่งเร็วและมีกล้าม นั่นเองนะครับ คือความสามารถของ The First One เหมือนกับ Breaker ทุกอย่างนั่นเองนะครับ เพียงแต่เสียงมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง จุดอ่อนก็เหมือนเดิมครับ ค่อยๆวิ่งอ้อมๆมันแล้วก็ยิงหัวมันนะครับ มันไม่ค่อย งงสักเท่าไหร่หรอกเรื่องจุดอ่อนพวกซอมบี้พวกนี้ ต่อไป ซอมบี้ตัวสุดท้าย บอสใหญ่สุด ไททันคือซอมบี้บอสขนาดใหญ่หรือซอมบี้บอสตัวที่ใหญ่ที่สุด ตามเนื้อเรื่องเราเป็นคนเราสามารถกำจัดมันใน แอฟริกานะครับ ใน ช่วงแอฟริกาในเรื่องตอนที่สอง ไททันเป็นซอมบี้ที่ตัวใหญ่มาก ไม่มีอาวุธไหนยิงมันเข้านอกจากปืนกลนะครับ ส่วนภาพรวมไททันถูกพบครั้งแรกในภารกิจเผชิญหน้า จากนั้นไคลี่หรือผู้เล่นนั่นแหละ จะได้เห็นเขาในภารกิจ Fresh Air ในแอฟริกา
What the hell is this?
ขณะที่พวกเขากำลังจะลงจอดบนโอเอซิส พวกเขาจะต่อสู้กับไททันในภารกิจ Terror from the Deep ก่อน เขาอาจเป็นผู้ทดลอง เขามีปลอกคอและท่อ และท่อจำนวนมากฝังอยู่ในนั้น เขามีรูกระสุนสองรูที่หน้าอกของเขา ดูเหมือนว่าเขาจะกลายพันธุ์มากกว่าคำว่าซอมบี้ สันนิษฐานได้ว่าไททันกำลังท่องโลกในขณะที่เขาถูกพบครั้งแรกในสหรัฐอเมริกา และพบอีกครั้งในแอฟริกา เขาเดินทางมาบนน้ำได้อย่างไร ไม่เป็นที่รู้จัก อ้าว งงนะครับ คือไททันซอมบี้ตัวนี้เดินข้ามน้ำข้ามทะเลมาได้ยังไง เป็นที่เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นสงสัยแม้กระทั่งเกม หรือเว็บแฟนดอมยังไม่มีคำตอบให้ให้นะครับ การโจมตีของไททันคือจะเอา จะหยิบของอะไรสักอย่างมาขว้างใส่เรา พวกเศษปูน พวกอะไรอย่างเงี้ย แต่พวกซาก ซากปรักหักพัง แต่แน่นอนทักษะการปาของไททันนั้นห่วยแตกมาก เราหลบยังไงก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเราเข้าไปใกล้ไททันมันจะกระทืบเราแทนนะ สามารถฆ่าได้ด้วยการใช้ปืนกลที่ติดตั้งในด่านยิงมันไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะตายตามเนื้อเรื่อง ที่เกมกำหนดให้นะครับ จุดอ่อนไม่ไม่มีไม่เป็นที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถใช้ปืนไหนยิงมันตายได้ มีแต่ปืนกลเท่านั้นที่ทำให้เขานั้นตาย
Coming in.
โอเคครับผมสำหรับประวัติซอมบี้ Dead Trigger สอง ก็จบไปเพียงเท่านี้กันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเนี่ย พูดแล้วงง อ่า อ่านแล้วเหนื่อยนะ แต่ก็ช่างมันครับทำให้เพื่อนๆได้ความรู้ไปก็ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้กันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเนี่ยยังไม่นานบายสิครับยูบูแล้วทำไมก็เริ่มพูดไม่เป็นคำพูดชูมือครับ